สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Wanwisa Boonkham นักศึกษาคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ สำหรับวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ก็ได้เข้าอบรมและฟังคำบรรยายนะคะ ก็ได้วิธีการคิดแบบญี่ปุ่นนะคะ ว่าเขาคิดยังไง แล้วก็ได้ฟังเกี่ยวกับการบรรยายของอาจารย์นะคะ ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขามีแนวคิดแล้วก็ อ่าบรรยากาศสังคมเขาเป็นยังไงนะคะ ที่จะพัฒนาตนเองและแนวทางในการเรียนรู้ของตัวเองนะคะ แล้วก็มีการคิดระบบสมการ การทำกราฟในวันนั้นด้วยนะคะ เป็นการ หาไก่กระพือปีกนะคะ แล้วก็เป็นการหาขาไก่จำนวนขาไก่ แล้วก็จำนวนไก่ ซึ่งก็ได้ใช้ระบบสมการนะคะด้วย แล้วก็มีการพลอตกราฟด้วย ทำให้ตัวเองเนี่ยมีความรู้สึกว่าการวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ไม่ได้มีวิธีการแนวทางเดียวที่จะหาคำตอบได้ แต่มีหลายวิธีการ ซึ่งวิธีการนั้นนะคะ ก็จะมีข้อจำกัด เราก็ต้องหาว่าข้อจำกัดคืออะไร และจะมีแนวทางยังไง แล้วก็ยังอยากรู้ว่า จะต้องปฏิบัติยังไง หรือว่าหาแนวทางยังไง เพื่อจะได้คำตอบนั้นนะคะ ซึ่ง ซึ่งการทำวันนั้นนะคะ หนูก็ไม่ได้ข้อจำกัดนะคะ แต่รู้สึกว่ามันจะมีข้อจำกัดนะคะ ซึ่งจำนวนตัวนะคะ มันจะไม่สามารถหาแบบเป็นตัวครึ่งได้ แต่ว่าวันนั้นนะคะ มันการพลอตกราฟของหนูนะคะ มันทำให้ได้จำนวนตัวครึ่งด้วย ก็เลยอยากรู้ว่าการจำกัดหรือว่าการหา ที่จะได้คำตอบที่แน่ชัด แล้วก็ขอบเขตของมันนะคะ การสิ้นสุดและเริ่มต้นกราฟอะจะเป็นแนวทางยังไงได้บ้าง ซึ่งอันนี้ก็กำลังหาคำตอบและจะพัฒนาตัวเองเพื่อหาคำตอบนั้นให้ได้ค่ะ